สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาสุรินทร์นะครับเลยเก็บบรรยากาศทุ่งนามาฝากนะครับพี่ๆน้องๆมาธุระครับ ตอนนี้จะกลับแล้วครับ ก่อนจะกลับก็ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับข้าวสวยมากเลยครับ มาบ้านก็ไม่อยากจะกลับนะครับ คิดถึงบรรยากาศที่บ้านนะครับ ลมลื่นครับผม เอาไปดูพลางๆก่อนนะครับ ยังไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าธุระเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับอยุธยาแล้วครับ นี่นะครับ บ้านผมหลังนี้นะครับ หน้าบ้านเลยครับ ทุ่งนาจะอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ บรรยากาศบ้านนอกครับ มาแล้วก็อยากจะอยู่นานๆนะครับ บ้านเรานะครับ อากาศดีอากาศสดชื่นนะครับก็จะมีต้นตาลอยู่หน้าบ้านนะครับนี่นะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน